สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เคารพรักครับวันนี้วันที่เก้าเดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับฝนหยุดตกมาหลายวันแล้วครับสิ่งที่เราจะปฏิบัติตามไปต่อไปนี้ก็คือเราจะให้น้ำทุเรียนนะครับเพราะฝนไม่ตกหลายวันแล้วครับไอ้ที่เห็นนี้คือที่เก็บอุปกรณ์ซ่อมหัวสติงเกอร์ของเรานะครับเราจะเก็บเป็นที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนเพราะแต่ละปีเราใช้หัวสติงเกอร์หรืออุปกรณ์ในการซ่อมนี้เยอะมากนะครับจะได้ไม่งงสักเท่าไหร่นักไอ้ตัวนี้ก็คือตู้ไฟนะครับเราจะทำการเอาไปใส่ที่ มอเตอร์ปั่นไฟแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนั้นฝนตกเยอะน้ำ อาจจะท่วมได้เราเลยเก็บมา เก็บไว้ก่อนเอาตอนนี้เราก็จะไปห้องเครื่องครับพี่น้อง พี่น้องครับเรามาถึงห้องเครื่องของเราเนี่ยนะครับสำหรับเครื่องของเรานี้เราใช้สิบห้าแรงนะครับเพื่อจะดันไปที่ท้ายสวนของเราก็ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับหรือว่า หนึ่งพัน เมตรเท่านั้นเองนะครับ เอ่อเรามีปัญหาใช่แล้วครับพี่น้องนู่นครับไอ้ที่หัวดูดน้ำโอ้โห เรามีปัญหาแล้วครับพี่น้องเอ๋ย สำหรับไอ้ห้องเครื่องของเราก็มีตัวสำรองตัวเล็กๆนี่เพื่อจะเดินทางข้ามไปฝั่งนู้นอีกครั้งหนึ่งไอ้ไอ้หม้อแปลงไฟเรานี่ครับอยู่ระดับเช่นนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการต่อสายแล้วนะครับ เราทีนี้ครับเราเชื่อมสายเรียบร้อยนะครับเราเชื่อมอจาก หม้อไฟตรงนี้นะครับเราก็ เชื่อมลงมาเลยนะครับ แล้วก็เราก็วิ่งมาหาที่ไอ้มอเตอร์ตัวนี้นะครับเราทำอย่างนี้นะครับเพราะตรงนี้ น้ำเคยท่วมเรามาแล้วนะครับสองปีซ้อนนะครับท่วมจมมิดเลยนะครับพี่น้องครับเราก็ต้องมาทำแยกถ้าน้ำมาเราก็มาแยกไอ้ไอ้หม้อแปลงไฟนี้ยกออกไปได้เลยครับยกออกไปได้เลยครับแต่สำหรับมอเตอร์ก็ปล่อยให้เขาท่วมไปครับ ตอนนี้เราเดินเครื่องแล้วนะครับ เราเดินเครื่องไปแล้วนะครับเมื่อกี้เราเสียเวลาต้องนานนะครับ เพราะหัวหัวดูดน้ำรั่วครับแล้วก็มีเศษไม้เยอะแยะเลยเราทำการมารื้อใหม่หมดเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้น้ำเดินทางไปที่สวนทุเรียนเล็กนะครับสวนทุเรียนเล็กก็นู่นนะครับไปทางก็หนึ่งกิโลเมตรนะครับก็ หนึ่งพัน เมตรนู่นนะครับ ไปนู่นนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าปลายทางเป็นเช่นไร เอาละครับมาถึงที่ เราส่งน้ำมาปลายปลายทางแล้วนะครับ ไอ้ที่หัวดูน้ำมาถึงตรงนี้ก็ระยะทางก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับพี่น้องครับอยู่ไกลนะสักหน่อยแล้วก็ดันมาถึงนะครับ ดันมาถึงครับ สำหรับหัวน้ำที่เราให้ตรงนี้ก็มีทั้งหมดอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบหัวเหวี่ยงนะครับ แต่ละต้นนะเอาเอาเอาบอกตามตรงนะครับเอาเอาดูดูท่านดูนะครับว่าไอ้โคกหนึ่งเราปลูกสองต้นแต่เรามีหัวเหวี่ยงแค่หนึ่งหัวเหวี่ยงนะครับเราจะให้เขาหมุนรอบทิศทางเลยนะครับ ให้เขาหมุนรอบทิศทางแต่บอกไว้ก่อนนะครับปีหน้าเราต้องได้เปลี่ยนเป็นสองหัวนะครับเพราะทุเรียนเขาโตไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับอ่าตอนนี้ทุเรียนเริ่มใบแก่แล้วครับพี่น้องเราก็ทำการใส่ปุ๋ย ลงไปในดินสูตรยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดหรือสูตรเสมอก็ได้นะครับพี่น้องทีนี้ท่านก็เติมปุ๋ยอินทรีย์ลงไปด้วยก็ได้แล้วทีนี้ท่านก็ฉีดฮิวมิกลงไปด้วยก็ได้เพื่อไปกระตุ้นรากเขาแล้วทางใบท่านก็มาฉีดสูตรเสมอหรืออาที่ที่มีไนโตรเจนข้างหน้าสูงๆก็ได้ท่านก็เติมสาหร่ายลงไปด้วยก็ได้ท่านเติมอะโทนิกลงไปด้วยก็ได้ เพื่อกระตุ้นให้เขาแตกใบอ่อนมาให้ได้ภายในเดือนสิงหานะครับกลางๆเดือนสิงหาหรือว่าไปท้ายๆเดือนสิงหานี่แหละครับพี่น้องครับช่วงนี้เขาก็ ใบแก่สุดๆแล้วโอกาสที่เขาจะแตกใบอ่อนมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับพี่น้องครับเอาละครับเราให้น้ำมา ทำไมวันนี้เราให้น้ำฝนไม่ตกมาสี่ห้าวันเลยครับ ฝนเขาไม่ยอมตกมาสี่ห้าวันแล้วครับพี่น้องครับเราถึงให้น้ำถามว่าให้น้ำกี่นาทีนะครับ พ่อน้องไอติม อ่าสำหรับสวนที่ผมให้อยู่นี้ผมให้หนึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่าผมมีหัวเหวี่ยงแค่หนึ่งหัวเหวี่ยงแล้วก็เป็นต้นเล็กๆนะครับเราให้เขาหมุนรอบทิศทางเลย แต่บางท่านก็เอาเอาทำตามเหมือนพ่อน้องไอติมนี่แหละไปให้ที่หนึ่งชั่วโมงเหมือนกัน ผลสรุปออกมาว่าเป็นเช่นไรครับตายเอ่งแม่ง ตายเพราะสาเหตุอันใดทุเรียนท่านได้กินน้ำเยอะเกิน บางท่านก็ให้กินน้ำเยอะเกินทุเรียนเขาไม่ชอบน้ำนะครับถ้าให้น้ำเขาเยอะๆบ่อยๆโอกาสที่เขาจะเป็นรากเน่าโคนเน่าแล้วก็ตายไปในที่สุดก็มีนะครับทุเรียนเราต้องให้น้ำเขาแล้วให้เขา ระบายน้ำหรือว่าไล่น้ำหรือว่าเขาเรียกว่าให้เขาคายน้ำให้เร็วที่สุด นั่นแหละครับ มาอีกแปลงหนึ่งครับแปลงนี้หญ้าขึ้นเยอะมากครับพี่น้องเอ๋ยถ้าท่านมีเวลาท่านก็กำจัดเขาเสียตัดหรือว่าฉีดยาฆ่าหญ้าก็นั่นมันเป็นสิทธิ์ของท่านท่านก็ไปเคลียร์พื้นที่ซะเนาะแต่สำหรับส่วนนี้ทำไม่ทันครับพี่น้องครับอ่า เราจะพาไปดูนะครับอีกหนึ่งต้นนะครับอ่าเอาเราขอขอเหวี่ยงกล้องไปไกลๆหน่อยนะครับ แล้วครับท่านครับ บางท่านอาจจะเห็นทุเรียนเป็นต้นเช่นนี้บางท่านก็พันธงไปเลยครับเปี้ยง พันธงแล้วนะครับเสียงสะดังเปี้ยงเลยบอกว่าไม่พอน้ำให้น้ำไม่พอบอกตามตรงนะครับผมเป็นคนให้น้ำเองนะครับท่านไม่ได้ไม่ให้น้ำกับผมนะครับต้นนี้ครับผมก็ให้น้ำสม่ำเสมอมากับสวนต้นอื่นๆเขาแหละครับนู่นครับอ่านู่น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 ครับ อ่าอ่าอ่าแล้วต้นอื่นเขาทำไมไม่เป็นเช่นนี้ล่ะครับ บางท่านก็พันธงมาสิแล้ว ให้น้ำไม่พอไม่พอน้ำเสียงดังสะเปี้ยงเลยก็บอกนะครับ ต้นนี้เขาเป็นรากเน่าโคนเน่านะครับสาเหตุที่รากเน่าโคนเน่าก็บอกตามตรงนะครับก็น้ำนั่นแหละครับไอ้น้ำเป็นพาหะที่นำให้เขาทำให้โรคเล่ารากเน่าโคนเน่านะครับแล้วเขามีเกิดเชื้อราในดินเชื้อราในดินก็ไปทำระบบรากเขาแล้วเราเราก็เติมน้ำเข้าลงไปอีกซะโอ้โหเต็มเอียดเลยก็เกิดการเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ เขาไม่ได้ไม่ใช่ว่า จะตายเพราะไม่มีน้ำกินนะครับไอ้นี้จะตายเพราะน้ำเยอะ นะครับพี่น้อง อ้าวบางท่านบอกเอ้า มันเป็นไปได้ยังไงล่ะ ให้ ใครๆก็บอกพันธงว่ะมันมันต้องไม่พอน้ำสิโอ้โหมีพอได้ไงครับ ก็พันธงไปเถอะครับ ไอ้ตรงนี้นี่ มันต่ำมันเป็นลุ่มต่ำแล้วทีนี้น้ำที่อยู่ในดินนี้มันก็ มีเยอะ ก็เกิดการมีความชื้นเยอะมีการชุ่มชื้นมีการแฉะเขาเรียกว่าดินแฉะดินเยอะ ทีนี้เราก็มาให้น้ำไอ้เพื่อนเขาด้วยมันก็พ่วงกันมาก็เกิดการเป็นไอ้จุดนี้กลายเป็นน้ำเยอะสิ่งที่ตามมาก็เป็นรากเน่าโคนเน่านี่แหละครับถามว่าอย่างนี้เราจะแก้จะหายไหมบอกตามตรงนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หายครับอีก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รอดยาก เราต้องแก้นะครับเราต้องป้องกันนะครับเราอย่ามารักษานะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ทุเรียน อ่าส่วนส่วนมากๆเลยนี่แหละ ทุเรียนเนี่ย เราก็ไม่ใช่นักวิชาการเนาะเราจะไปสำรวจว่าเขาจะกินน้ำวันหนึ่งเท่าไหร่อันนั้นเท่าไหร่เราก็ทำตามวิถีชาวบ้านของเราไปตั้งแต่บรรพบุรุษให้มาบางท่านก็บอกเอาให้สามสิบนาทีสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่บางสวนนั่นแหละครับ